นาทีที่ศรัทธาถูกทำลายตำรวจลากพระลงน้ำกลางพิธีและอะไรบางอย่างก็ตื่นขึ้นจากใต้แม่น้ำหาดใหญ่ เสียงหวีดร้องที่ไม่ได้มาจากคนคุณจะได้เห็นสิ่งที่กล้องจับภาพได้เป็นครั้งแรกดูให้จบและคุณจะรู้ว่าทำไมทุกคนถึงหนี แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องกระทบผิวน้ำ แม่น้ำหาดใหญ่นิ่งสงบผิดปกติ ผู้คนมากมายมารวมตัวกันริมตลิ่ง ทุกคนมารอชมพิธีลอยกระทงบูชาแม่น้ำ อากาศหนักอึ้งไปด้วยกลิ่นธูปและดอกไม้สด หลวงตาบุญนั่งขัดสมาธิบนแพเล็กๆกลางลำน้ำ เสียงสวดมนต์ของท่านดังกังวานและเยือกเย็น บทสวดศักดิ์สิทธิ์ไหลรินไม่ขาดสาย ทันใดนั้นเสียงหวอรถตำรวจก็ดังแทรกเข้ามา ความสงบเงียบพลันหายไป รถกระบะสีเข้มเบรกดังเอียดบนพื้นดินโคลน นายตำรวจร่างใหญ่สองนายก้าวลงมาอย่างรีบร้อน ใบหน้าของเขาทั้งสองเคร่งเครียดและไม่พอใจ นายตำรวจเดินตรงไปยังขอบน้ำอย่างมุ่งมั่น หยุดเดี๋ยวนี้ พิธีนี้ผิดกฎหมายเสียงตะโกนก้อง แต่หลวงตาบุญยังคงหลับตาและสวดมนต์ต่อไป ท่านไม่แสดงท่าทีว่าจะหยุดเลยแม้แต่น้อย เสียงสวดมนต์ยิ่งดังและเร็วขึ้น ฝูงชนเริ่มซุบซิบและขยับตัวด้วยความประหลาดใจ นายตำรวจคนหนึ่งถอดรองเท้าและก้าวลงน้ำ น้ำเย็นเฉียบปะทะขาเขา อีกคนหนึ่งถือวิทยุสื่อสารพูดด้วยเสียงต่ำๆเขาทั้งสองเดินลุยน้ำไปยังแพของหลวงตา เสียงสวดมนต์ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ บอกให้หยุดไงท่านต้องขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตำรวจตะคอก หลวงตาบุญเพ่งมองน้ำเบื้องหน้า ท่านไม่ตอบคำใดๆนายตำรวจจับที่จีวรของหลวงตา เขาพยายามดึงท่านให้ลุกขึ้น หลวงตายึดตัวเองไว้กับพื้นแพไม้แน่น เขายังคงสวดมนต์ด้วยเสียงที่สั่นเครือ แต่พลังของบทสวดกลับรุนแรงขึ้น ปล่อยนะจะจับทำไม ท่านกำลังทำสิ่งดีชาวบ้านคนหนึ่งตะโกน ความโกลาหลเริ่มเกิดขึ้นบนตลิ่ง นายตำรวจอีกคนกระโดดขึ้นบนแพช่วยดึง แรงฉุดรุนแรงทำให้แพเอียงวูบวาบ หลวงตาบุญถูกดึงตัวขึ้นจากท่านั่ง ผ้าเหลืองของท่านยับยุยี่และเปียกน้ำ จังหวะการสวดมนต์ขาดห้วงไปเล็กน้อย แต่แล้วหลวงตาก็เริ่มสวดใหม่ทันที นายตำรวจทั้งสองคนลากร่างของท่านลงจากแพ พวกเขาลากท่านผ่านน้ำขุ่นๆกลับสู่ตลิ่ง น้ำกระเซ็นซ่านไปทั่วบริเวณ หลวงตาไม่ขัดขืนแต่ก็ไม่หยุดสวด เสียงสวดมนต์ดังแผ่วเบาแต่ชัดเจนท่ามกลางความวุ่นวาย ใบหน้าของท่านสงบนิ่งเหมือนรูปปั้น แต่ดวงตาของท่านเต็มไปด้วยความเจ็บปวดบางอย่าง ฝูงชนกรีดร้องด้วยความตกใจ หลายคนพยายามจะเข้าไปช่วยท่าน นายตำรวจคนที่สามเข้ามายืนขวางทางพวกเขา เขาโบกมือไล่ผู้คนด้วยท่าทางที่แข็งกร้าว การลากนั้นเป็นการกระทำที่ไร้ความปราณี เมื่อเท้าของหลวงตาแตะถึงพื้นดินริมตลิ่ง ท่านล้มลงกับพื้นโคลนอย่างแรง แต่บทสวดมนต์ก็ยังไม่หยุดลง นายตำรวจจับแขนของท่านและดึงให้ลุกขึ้น พวกเขาพาท่านเดินตรงไปยังรถตำรวจ กลิ่นสาบของน้ำในแม่น้ำผสมกับเหงื่อและฝุ่น มันทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดอย่างรุนแรง หลวงตามองย้อนกลับไปที่แม่น้ำที่กำลังมืดลง ดวงตาของท่านฉายแววอาลัย ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์ก็เปลี่ยนไป มันไม่ได้เป็นบทสวดแบบเดิมอีกต่อไป เสียงของท่านกลายเป็นเสียงเพรียกบางอย่างที่ลึกและเย็นเยียบ มันสะท้อนถึงความโกรธแค้นที่ถูกกดทับ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มอย่างรวดเร็ว สายลมเย็นพัดผ่านเข้ามาอย่างรุนแรง ใบไม้ไหวติงอย่างบ้าคลั่ง ผู้คนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างแท้จริง พวกเขาหยุดตะโกนและมองด้วยความหวาดกลัว หลวงตาถูกผลักเข้าไปในเบาะหลังของรถตำรวจ เขายังคงสวดมนต์ด้วยเสียงที่ทุ้มต่ำและสั่นสะท้าน ทันใดนั้น ทันใดนั้น รถตำรวจสีเข้มก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ไม่ใช่เพราะเครื่องยนต์แต่เป็นแรงสั่นจากภายนอก เสียง เปรี้ยง ดังมาจากด้านบนหลังคา มันเหมือนมีก้อนหินขนาดใหญ่ตกลงมา นายตำรวจที่กำลังจะปิดประตูชะงักมือ เขาเงยหน้ามองอย่างหวาดระแวง ไม่มีสิ่งใดอยู่บนนั้น แต่แรงสั่นสะเทือนยังคงดำเนินต่อไป หลวงตาบุญในรถยังคงสวดมนต์ บทสวดของท่านยิ่งเร็วและดุดันขึ้น เสียงนั้นคล้ายเสียงกระซิบที่แฝงพลังอำนาจโบราณ จู่ๆน้ำในแม่น้ำหาดใหญ่ก็ปั่นป่วน ผิวน้ำที่เคยนิ่งสงบแปรเปลี่ยนเป็นคลื่นยักย้าย มันซัดเข้าใส่ตลิ่งอย่างบ้าคลั่ง น้ำกระเด็นขึ้นสูงท่วมศีรษะของผู้คนที่ยืนอยู่ ชาวบ้านส่งเสียงร้องด้วยความตื่นตระหนก พวกเขาเริ่มถอยห่างจากริมน้ำอย่างรวดเร็ว กลิ่นโคลนและน้ำเน่าจากก้นแม่น้ำลอยฟุ้ง มันเป็นกลิ่นที่ไม่คุ้นเคยและชวนคลื่นไส้ นายตำรวจที่อยู่ด้านนอกรถตัวสั่นเทิ้ม เขาเพิ่งสัมผัสถึงความเย็นเยือกที่ผิดธรรมชาติ มันไม่ใช่ความเย็นจากน้ำแต่เป็นความเย็นที่แทรกซึมเข้าสู่กระดูก กระจกรถตำรวจเริ่มมีไอน้ำเกาะจากด้านใน แม้จะยังไม่มีใครเปิดเครื่องปรับอากาศเลย ด้านในรถมืดลงอย่างรวดเร็ว ราวกับมีเงาดำขนาดใหญ่บดบังแสงสว่าง นายตำรวจอีกคนพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์ แต่กุญแจบิดไม่ติด เครื่องยนต์เงียบสนิทราวกับตายแล้ว เขาทุบพวงมาลัยด้วยความหงุดหงิดและคนความกลัว หลวงตาบุญยังคงสวดมนต์อย่างต่อเนื่อง บทสวดนั้นเริ่มมีเสียงอื่นแทรกเข้ามา เป็นเสียงครวญครางต่ำๆเหมือนเสียงของใครบางคนที่กำลังสำลักน้ำนายตำรวจคนแรกตัดสินใจเปิดประตูรถ เขาต้องการวิ่งหนีจากสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ แต่ประตูรถเหมือนถูกล็อกจากภายนอก เขาออกแรงดึงอย่างสุดกำลัง มือของเขาลื่นไถลจากลูกบิดประตูที่เปียกชื้น นอกรถต้นไม้ใหญ่ที่ริมตลิ่งโค่นลง มันล้มลงกระแทกพื้นด้วยเสียงสนั่นหวั่นไหว แต่กลับไม่มีลมพัดรุนแรงเลยแม้แต่น้อย มันเป็นการล้มลงที่ไร้สาเหตุ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างทรุดตัวลงกับพื้น พวกเขาเริ่มพนมมือและสวดขอพรอย่างรีบร้อน บางคนตะโกนเรียกชื่อหลวงตาบุญ พวกเขาเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น พิธีกรรมที่ถูกขัดขวางได้ปลดปล่อยบางสิ่งออกมา บางสิ่งที่หลับไหลอยู่ใต้แม่น้ำมานาน นายตำรวจทั้งสองมองหน้ากันด้วยความหวาดผวา ความมั่นใจและความดุดันของพวกเขาหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงความรู้สึกของสัตว์ที่ติดกับดัก หลวงตาบุญลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาของท่านแดงก่ำและฉายแวววาวแปลกประหลาด ท่านไม่ได้มองตำรวจ แต่สายตาของท่านมองทะลุผ่านพวกเขาไป จ้องมองไปยังจุดหนึ่งที่ว่างเปล่าด้านนอก บทสวดของท่านถึงจุดสูงสุด เสียงสุดท้ายที่เปล่งออกมาเป็นคำพูดที่คมชัด มันเป็นภาษาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ เมื่อคำนั้นจบลง เสียงน้ำที่ปั่นป่วนก็พลันหยุดนิ่ง ความเงียบเข้าปกคลุมทุกอย่างอีกครั้ง เป็นความเงียบที่หนักอึ้งและน่าขนลุก นายตำรวจที่นั่งอยู่ด้านหน้าหันกลับมามอง เขาเห็นหยดน้ำสีดำคล้ายน้ำมันไหลลงมาจากเพดานรถ มันไหลช้าๆลงสู่หน้าของหลวงตาบุญ หยดน้ำนั้นไม่ได้เปียกจีวรของท่าน แต่กลับหายไปในอากาศก่อนที่จะถึงตัวท่าน ทันใดนั้นวิทยุสื่อสารที่ถืออยู่ในมือตำรวจก็ดังขึ้น เสียงซ่าๆของคลื่นวิทยุผสมกับเสียงผู้หญิงร้องไห้ เป็นเสียงแหลมสูงที่ทำให้แก้วหูแทบแตก นายตำรวจโยนวิทยุออกไปนอกหน้าต่างทันที เขาหอบหายใจอย่างหนัก ความกลัวแปรเปลี่ยนเป็นความบ้าคลั่ง เขาใช้ไหล่กระแทกประตูรถอย่างรุนแรงครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดประตูก็เปิดออกด้วยเสียงที่โหยหวน เขาพุ่งตัวออกมาจากรถอย่างไม่คิดชีวิต และวิ่งหนีไปตามถนนโคลน ทิ้งเพื่อนร่วมงานและหลวงตาไว้เบื้องหลัง ตำรวจอีกคนเห็นเพื่อนหนีไป เขารู้สึกถูกทอดทิ้งอย่างสมบูรณ์ เขามองไปยังหลวงตาบุญที่นั่งสงบนิ่ง และมองไปยังแม่น้ำที่กลับมาสงบนิ่งอีกครั้ง แต่ความสงบนั้นดูเหมือนเป็นความสงบที่หลอกลวง เป็นความสงบก่อนเกิดพายุลูกใหญ่ เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก และเริ่มสวดมนต์ตามบทสวดที่เขาเคยได้ยินมา เป็นบทสวดของพุทธศาสนาที่เรียบง่าย เขาสวดด้วยเสียงที่สั่นและขาดขาดหายหาย เสียงของเขาเบาเกินกว่าจะกลบเสียงกระซิบจากแม่น้ำ เสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะเรียกชื่อเขา เสียงกระซิบจากแม่น้ำดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่เสียงน้ำแต่เป็นเสียงที่มาจากเบื้องลึก เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเครียดแค้น นายตำรวจผู้ที่เหลืออยู่มองไปที่หลวงตาบุญ ท่านไม่ได้ขยับเขยื้อนเลย ดวงตาแดงก่ำของท่านยังคงมองออกไปนอกรถ ราวกับกำลังสนทนากับบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น ทันใดนั้นแสงจันทร์ก็ส่องลอดเมฆออกมา มันสาดส่องลงบนผิวน้ำที่นิ่งสนิท และสิ่งที่ปรากฏขึ้นทำให้หัวใจของตำรวจแทบหยุดเต้น กลางแม่น้ำมีเงาตะคุ่มขนาดใหญ่ผุดขึ้น มันไม่ได้มีรูปร่างที่ชัดเจน แต่เป็นกลุ่มก้อนสีดำที่ขยายตัวและหดตัว มันคล้ายกับหมอกควันสีเข้มที่ลอยอยู่เหนือน้ำ แต่มีความหนักแน่นและมีชีวิต กลิ่นคาวเลือดที่ผสมกับกลิ่นโคลนโชยมาปะทะจมูก กลิ่นนั้นรุนแรงจนทำให้เขาอยากอาเจียน หลวงตาบุญเริ่มขยับริมฝีปากอีกครั้ง บทสวดสุดท้ายของท่านเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่ไร้ความยินดี มันเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและความสิ้นหวัง นายตำรวจเบิกตากว้างด้วยความสยดสยอง เขาเห็นเงาดำนั้นเคลื่อนเข้าหาฝั่งอย่างรวดเร็ว มันไม่ได้ลอยแต่ดูเหมือนกำลังคืบคลาน เสียงครวญครางจากในรถดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากด้านหลังเบาะที่หลวงตานั่ง ราวกับมีใครบางคนถูกบังคับให้ร้องไห้ เขาพยายามเอื้อมมือไปเปิดประตูรถอีกบาน แต่ร่างกายของเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับเบาะ ความกลัวได้แปรสภาพเป็นอัมพาตอย่างสมบูรณ์ เขาทำได้เพียงมองไปยังเงาที่ใกล้เข้ามา เงาดำนั้นหยุดนิ่งอยู่ตรงจุดที่ตำรวจลากหลวงตาลงน้ำ บริเวณนั้นมีร่องรอยของรอยเท้าและโคลนกระเซ็น จู่ๆเงาดำก็ยุบตัวลง แล้วรวมกันเป็นรูปร่างที่ชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่คน มันไม่ใช่สัตว์ มันเป็นรูปร่างที่บิดเบี้ยวและผิดธรรมชาติ คล้ายกับร่างที่จมน้ำมานานจนพองตัว แต่มีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์หลายเท่า ผิวของมันดูเหมือนหนังที่เปียกชุ่มและเป็นสีเขียวคล้ำ ไม่มีดวงตาที่ชัดเจนแต่มีช่องว่างดำมืดบนใบหน้า มันส่งเสียงหายใจที่หนักอึ้ง เสียงนั้นดังเหมือนฟองอากาศขนาดใหญ่แตกตัว ผู้คนที่ยืนอยู่บนตลิ่งเริ่มวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาตะโกนด้วยภาษาถิ่นอย่างบ้าคลั่ง ผีพราย มันคือผีพรายแม่น้ำ เสียงหนึ่งกรีดร้อง นายตำรวจจำได้ว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าของผีพรายแห่งแม่น้ำหาดใหญ่ วิญญาณของผู้ที่จมน้ำตายและถูกกักขังไว้ในกระแสน้ำ และวิญญาณเหล่านั้นจะปกป้องพิธีกรรมโบราณนี้ สิ่งที่เขาทำคือการล่วงละเมิดต่อสิ่งที่มองไม่เห็น และตอนนี้สิ่งที่ถูกล่วงละเมิดได้ตื่นขึ้นมาแล้ว สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นั้นหันหน้ามาทางรถตำรวจ แม้จะไม่มีดวงตาแต่มันก็เหมือนกับกำลังจ้องมองเขา มันค่อยๆยกแขนขนาดใหญ่ขึ้น แขนนั้นยาวผิดปกติและมีเล็บที่แหลมคม เล็บนั้นเป็นสีดำสนิทราวกับถูกย้อมด้วยน้ำหมึก นายตำรวจเริ่มร้องไห้ออกมาอย่างเงียบๆ น้ำตาของเขาไหลอาบแก้มที่เต็มไปด้วยเหงื่อ เขาพยายามขยับนิ้วมือ อยากจะสวดมนต์อยากจะขออภัย แต่ร่างกายของเขาไม่ตอบสนองเลย เขาทำได้เพียงมองดูความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เงาผีพรายนั้นก้าวเดิน ทุกย่างก้าวทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน มันเดินตรงมาที่รถตำรวจอย่างไม่เร่งรีบ เหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังเดินเข้าหาเหยื่อที่บาดเจ็บ ขณะนั้นเองแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นจากด้านหลังรถ เป็นแสงสีทองที่บริสุทธิ์และอบอุ่น มันไม่ได้มาจากดวงจันทร์ แต่มาจากหลวงตาบุญ จีวรของท่านไม่ได้เปียกน้ำอีกต่อไป แต่กลับแห้งสนิทและเปล่งประกายเรืองรอง หลวงตาเงยหน้าขึ้นและมองตรงไปยังผีพราย ไม่มีความหวาดกลัวในดวงตาของท่าน มีแต่ความเข้าใจและความเมตตาที่ลึกซึ้ง ท่านพูดออกมาด้วยเสียงที่เปี่ยมไปด้วยอำนาจ เสียงนั้นไม่ได้ดังแต่กลับสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งบริเวณ พอได้แล้ว เจ้ามิอาจทำร้ายผู้ใดได้อีกต่อไป ผีพรายชะงักฝีเท้า มันส่งเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ราวกับแสงสีทองที่เปล่งออกมาจากหลวงตากำลังแผดเผามัน เงาผีพรายถอยหลังไปเล็กน้อย มันแสดงท่าทีลังเลเป็นครั้งแรก มันมองไปยังหลวงตาบุญด้วยความโกรธแค้น และความเคารพในเวลาเดียวกัน หลวงตาปิดตาลงอีกครั้ง และเริ่มสวดมนต์บทใหม่ เป็นบทสวดที่แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง มันเป็นบทสวดเพื่ออุทิศส่วนกุศลและปลดปล่อย ทุกคำที่เปล่งออกมาทำให้แสงสีทองนั้นสว่างจ้าขึ้น แสงสว่างนั้นแผ่ขยายออกไปปกคลุมร่างของผีพราย ผีพรายเริ่มกรีดร้องอย่างทรมาน เสียงร้องของมันฟังเหมือนเสียงโซ่ที่ขาดออกจากกัน ร่างที่ใหญ่โตของมันเริ่มสลายตัว ไม่ใช่อย่างรวดเร็วแต่ช้าๆและเจ็บปวด มันยุบตัวลงกลายเป็นกลุ่มควันสีเทาจางๆ กลุ่มควันนั้นลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าที่มืดมิด แล้วหายไปในความว่างเปล่า แม่น้ำหาดใหญ่กลับสู่ความสงบอย่างแท้จริง ความปั่นป่วนทั้งหมดหายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้น กลิ่นคาวเลือดจางหายไปเหลือเพียงกลิ่นธูปจางๆ แสงสีทองรอบกายหลวงตาบุญค่อยๆดับลง ท่านลืมตาขึ้นและหันมามองนายตำรวจ ใบหน้าของท่านกลับมาสงบนิ่งเหมือนเดิม มีรอยยิ้มเล็กๆปรากฏที่มุมปาก เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจในโลกและสิ่งเหนือธรรมชาติ นายตำรวจรู้สึกว่าร่างกายของเขากลับมาขยับได้อีกครั้ง เขาตัวสั่นอย่างรุนแรงและทรุดตัวลงกับพื้นรถ เขาคลานออกมาจากรถด้วยความอ่อนแรง และคลานเข้าไปหาหลวงตา เขาก้มลงกราบแทบเท้าของท่านด้วยความสำนึกผิด หลวงตาผมขอขมาผมไม่ได้ตั้งใจเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แตกพร่า น้ำตาแห่งความหวาดกลัวและความสำนึกผิดไหลอาบ หลวงตาบุญยื่นมือที่เหี่ยวย่นออกมา และแตะเบาๆที่ศีรษะของตำรวจ ไม่มีผู้ใดอยากทำร้ายใครทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลท่านกล่าว พิธีนี้เป็นการส่งวิญญาณผู้ที่จมน้ำตายมิให้เป็นผีพราย เจ้าขัดขวางมัน เสียงของท่านแผ่วเบาแต่ชัดเจนในความเงียบยามค่ำคืน นายตำรวจเงยหน้าขึ้น เขามองไปยังแม่น้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ สิ่งที่เขาเห็นเมื่อครู่ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นความเป็นจริงที่น่าสะพรึงกลัว หลวงตาบุญลุกขึ้นยืนช้าๆท่านเดินออกจากรถตำรวจ และเดินกลับไปยังริมตลิ่งอย่างสงบ ชาวบ้านที่หลบหนีไปก่อนหน้านี้เริ่มทยอยกลับมา พวกเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด พวกเขาเข้ามาคุกเข่ารอบๆหลวงตา แสดงความเคารพอย่างสุดซึ้ง นายตำรวจยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น เสื้อผ้าของเขาเปียกโคลนและตัวสั่นเทิ้ม เขามองไปยังหลวงตาบุญที่เริ่มทำพิธีต่อ คราวนี้ไม่มีใครกล้าขัดขวางอีกแล้ว เสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยการให้อภัย แม่น้ำหาดใหญ่ได้รับความสงบสุขกลับคืนมา แต่ในใจของนายตำรวจ มีบางสิ่งที่พังทลายลงไปอย่างถาวร กำแพงแห่งความเชื่อและเหตุผลที่เขาสร้างมาตลอดชีวิต ถูกทำลายลงด้วยเงาดำและแสงสีทองในคืนนั้น เขาจะไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้อีกต่อไป ทุกครั้งที่เขาเห็นแม่น้ำ เขาจะได้ยินเสียงกระซิบที่เย็นเยือก เสียงที่เตือนเขาถึงการล่วงละเมิดในอดีต และพลังอำนาจที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ บทส่งท้าย รอยสักแห่งความเชื่อ เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงบนแม่น้ำหาดใหญ่ ท้องฟ้าใสสะอาดราวกับเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่บรรยากาศริมตลิ่งเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีความโกลาหล มีแต่ความเงียบสงบที่เปี่ยมด้วยความเคารพ รถตำรวจคันที่เกิดเหตุถูกย้ายออกไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงรอยยางบนพื้นโคลนเป็นหลักฐาน นายตำรวจคนนั้นไม่ได้หนีไปไหน เขาถูกพบในสภาพอ่อนเพลียแต่มีสติครบถ้วน เขานั่งเฝ้าอยู่ห่างๆขณะที่หลวงตาบุญทำพิธีสุดท้าย พิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ เมื่อพิธีจบลงหลวงตาบุญไม่ได้เทศนาสั่งสอนใคร ท่านเพียงเดินกลับวัดไปอย่างเงียบๆ ปล่อยให้ความจริงที่น่าตกตะลึงเป็นเครื่องเตือนใจ สำหรับนายตำรวจผู้นั้นเขาถูกพักงานทันที ไม่ใช่เพราะการละเลยหน้าที่แต่เพราะอาการทางจิตใจ เขาไม่สามารถให้เหตุผลใดๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คำอธิบายเดียวคือเขาถูกผีเข้าหรือไม่ก็บ้าไปแล้ว แต่เขารู้ดีว่าเขาเห็นอะไร และสัมผัสถึงความเย็นเยือกนั้นด้วยตัวเอง หลายสัปดาห์ต่อมา นายตำรวจลาออกจากราชการ เขาตัดสินใจเดินตามรอยความเชื่อที่เขาเคยปฏิเสธ เขาไม่ได้บวชเป็นพระ แต่เขากลายเป็นผู้ศรัทธาที่เคร่งครัด เขาไปกราบหลวงตาบุญที่วัด และขอให้ท่านมอบบางสิ่งที่จะปกป้องเขา สิ่งที่เขาได้รับไม่ใช่ตะกรุดหรือพระเครื่อง แต่เป็นรอยสักยันต์โบราณบนแผ่นหลัง หลวงตาไม่ได้สักให้เขา แต่ท่านเขียนอักขระสักให้เขาไปสักกับอาจารย์ฆราวาส เป็นยันต์ที่ทำหน้าที่ปกป้องจากภยันตรายและวิญญาณร้าย รอยสักยันต์นั้นเป็นภาษาที่เขาเคยได้ยิน ภาษาโบราณที่หลวงตาสวดก่อนที่ผีพรายจะสลายไป มันเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับพลังอำนาจที่อยู่เหนือกว่า และเป็นเครื่องหมายของการไถ่ถอนความผิด นับจากนั้นเป็นต้นมาอดีตนายตำรวจไม่เคยกลับไปใกล้แม่น้ำหาดใหญ่ในเวลากลางคืนอีกเลย เขาย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอื่น แต่ทุกปีในวันเดียวกันเขาจะเดินทางกลับมา เขามาเพื่อวางกระทงดอกไม้เล็กๆที่ริมตลิ่ง ไม่ใช่กระทงบูชาแต่เป็นกระทงขอขมา เขายืนพนมมืออย่างสงบ รู้สึกถึงน้ำหนักของยันบนแผ่นหลัง รอยสักนั้นไม่ได้ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นทางกาย แต่มันมอบความสงบให้กับวิญญาณที่สั่นคลอนของเขา มันเตือนเขาเสมอว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงสิ่งที่มองเห็นด้วยตา และบางครั้งการปล่อยให้พิธีกรรมดำเนินไป ก็คือการทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าการรักษากฎหมาย เรื่องราวการลากพระของตำรวจกลายเป็นตำนานเล่าขาน เป็นเรื่องเล่าที่ผู้คนกระซิบกันอย่างหวาดกลัวริมแม่น้ำ ไม่มีใครกล้าขัดขวางพิธีกรรมริมน้ำอีกต่อไป ความเคารพต่อแม่น้ำและสิ่งที่สถิตอยู่ในนั้นกลับคืนมา แม่น้ำหาดใหญ่ยังคงไหลต่อไปอย่างสงบนิ่ง ซ่อนความเร้นลับและพลังอำนาจโบราณไว้ใต้ผืนน้ำสีขุ่น และอดีตนายตำรวจก็รู้ดีว่า บางครั้งการยอมจำนนต่อศรัทธา คือเส้นทางเดียวที่จะทำให้รอดพ้นจากเงามืดของแม่น้ำ